สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาเที่ยววัดสิงห์ วัดมอญในตำนานที่ยัง มีพระจำพรรษาอยู่กับหลวงพี่เบส หรือพระครูอัตใบดีกาอัตพล อนุจารี เจ้าวาดนะครับ ด้านเราจะพามาเที่ยววัดสิงห์ อำเภอสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ อ่ะหลวงพี่เบส ผมขอเรียกหลวงพี่นะครับ จับพลัดจับผลูจากคนใต้ทำไมมาเป็นเจ้าวาดวัดมอญก่อนครับ เริ่มต้นนิดนึง
อ๋อ ก็ได้มาบวชเรียนกับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสิงห์นะครับตั้งแต่อายุ
ครับ
17 ปี
17 ปี
ครับตั้งแต่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับหลวงพี่
อันนี้ปัจจุบันอายุ 35 ครับ ย่าง 36 เดือนมีนานี้
เป็นคนจังหวัดไหนครับหลวงพี่
ครับผม บ้านเกิดนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เอ้าทำไมมาไกลถึงขนาดนี้
ก็ ช่วงเด็กๆนี่ โยมลุงก็พามาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่เล็กๆ
หลวงพี่มานี่ก็ได้มอญนิดหน่อยสิ
ก
เจี๊ยเปิง
็
ได้แน่นอน
ได้นิดหน่อยครับ <laughs> ถ้าฉันนี่พอได้อยู่
ได้นิดหน่อยครับ
เจ๊เปิด ครับผม
พื้นๆเนี่ยที่คนมอญเขาพูดกันพอได้นิดหน่อย
ครับผม
อ่ะวัดสิงห์สำคัญยังไงครับหลวงพี่เบส
วัดสิงห์นี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะว่าก่อนที่จะ เป็นชื่อจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ครับ
ก็ในสมัยก่อนเขาเรียกว่า เมืองสามโคก โดยที่ว่าเมืองสามโคกนี้เป็นเมืองเก่าก็มีในพงศาวดาร
ครับผม ครับผม
ที่บาทหลวงในยุคนั้น เข้ามาติดต่อการค้าการขายมาเจรจาด้านการทูตในสมัยอยุธยา
ครับผม ครับผม
ก็มีชื่อเมืองสามโคกอยู่แล้ว
ไม่ใช่มีปทุมธานีครับมีสามโคกแทน
ครับผม ครับผม
ตรงนี้เนี่ยวัดสิงห์เนี่ยสำคัญยังไงครับพระอาจารย์
ก็จะจัดว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับศูนย์กลางการปกครองของเมืองสามโคกก็ว่าได้
แต่เมือง
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จวนเจ้าเมืองสามโคกเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าจะอยู่หลังวัดสิงห์ไปไม่กี่ร้อยเส้น
อ๋อ
ครับผม
จวนผู้ว่าเนี่ยอยู่หลังวัดสิงห์นะครับไม่ได้อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีปัจจุบัน่
ใช ครับเพราะว่าสมัยก่อน เมืองที่เป็นเมืองแรกเริ่มของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยอยู่ทางโซนสามโคกเราเป็นหลักครับผม
โอเคครับตอนนี้เนี่ยพญากาย ตรงนี้เนี่ยเรายืนอยู่ที่สถูปเจดีย์หรือเขาเรียกอะไรครับพระอาจารย์ตรงนี้
ครับเขาเรียกว่าโกศที่บรรจุอัฐิ
โกศที่
ของอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาส
อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดพญากลาย
ครับผม ใช่ครับ
เป็นชาวมอญที่มาสร้างเมืองหรือยังไงครับพระอาจารย์
จริงๆเนี่ย พื้นที่เมืองสามโคกเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ชาวสยามประเทศอยู่ก็คือชาวอยุธยาแต่ว่าพอมาในช่วงยุคหลังในสมัยสมเด็จ
ครับผม
พระนารายณ์เป็นต้นมาเนี่ยก็มีปรากฏว่า ล้นเกล้าและการสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นต้นมาเนี่ยก็ปรากฏให้พระราชทานพื้นที่
ครับผม
ที่อยู่รอบ
พระนคร
พระนครเนี่ยให้ ชาวเมืองอาศัยอยู่โดยกำหนดเมืองสามโคกเนี่ย
ครับ
ให้คนมอญมาอาศัยอยู่ ในช่วงยุคต้นนั้น
ครับผม
แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็นิยมว่าถ้าเกิดเหตุภัยสงครามกันขึ้นมาเราไปรบ ทำสงครามกันแล้วกวาดต้อนผู้คนมาหรือชาวมอญอพยพมา
ให้มาอยู่ตรงนี้
ก็จะให้พำนักอยู่ที่นี่เป็นเบื้องต้นก่อน
เป็นเบื้องต้นก่อน
ครับผมแล้วก็เมื่อเมืองคนมอญมากขึ้นเจริญขึ้น ใหญ่ขึ้นก็จะเกณฑ์ผู้คนมอญเนี่ยไปอยู่ตามจุดต่างๆเช่นเมืองนนทบุรีปากเกร็ด
ครับผม
สมุทรปราการ
ครับผม
แล้วก็อย่างชุดสุดท้ายเนี่ยที่อพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่ช่วยสร้างเมืองเนี่ยก็คือ100 กว่าปีที่ผ่านมาก็คือหลังสมัย
ครับ
จะหลัง
รอรอสามรอสี่
ล้นเกล้า ล้นเกล้ารัชกาลที่2ด้วยซ้ำไป
ครับผมครับผม
ก็เกณฑ์ไปอยู่ที่นครสวรรค์
มีกลุ่มหนึ่งอยู่นครสวรรค์
ครับยังมีกลุ่มหนึ่งอยู่ซึ่ง พอดีไปเจอกันโดยบังเอิญว่า
อำเภออะไร
สท.ประสิทธิ์ชมสมุทรซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมประจำตำบลสามโคกเนี่ย
ครับผม
ท่านไปกับคณะของ เทศบาลไปดูงานแล้วได้พูดคุยกันเขาบอกว่าต้นตระกูลเขาอยู่เมืองสามโคกนี่แหละ
ครับอ๋อ
ซึ่งผมก็ในวาระนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปแต่ท่านมาปรารภเล่าให้ฟัง
ครับผม
ว่าลูกหลานเขาในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังทำเครื่องปั้นดินเผาอยู่พอสมควร
ที่นู่นนะ
ใช่แต่ที่สามโคกเราเนี่ยเลิกไปแล้ว
ที่ เลิกไปแล้วพระอาจารย์ครับพญากายอันนี้เราทำไมถึงสร้างเจดีย์โกศสวยไว้อย่างนี้
ครับผม ครับ ครับ จริงๆโกศเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นใน สมัยรัชกาลที่10เราเนี่ยนะหรือว่ารัชกาลที่9สืบต่อมาบุคคลผู้มีความสำคัญ ในแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นพระเถรานุเถระองค์สำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการพระราชทานโกศเพื่อ เขาเรียกว่า
ใส่สรีระ
สรีระ
ครับผม
นะครับแต่สมัยก่อนนู้น
ครับ
เชื่อว่าในอยุธยาในสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะเผาทั้งหมดเลย
ครับผมเผาทั้งโกศหมดเลย
แต่มายุคหลังใช่แต่มายุคหลังเนี่ยเหมือนจะพระราชทานเพื่อเป็นเกียรติคุณ
ประดับ ประดับ
ว่าท่านสร้างคุณงามความดีไว้
ครับ
ซึ่งโกศทรงเนี้ย เมื่อหลวงพ่อพญากายเนี่ย ในอดีตก็คือมีความสนิทสนมกับล้นเกล้ารัชกาลที่2
ครับ
ก่อนที่จะ มาพำนักอยู่ที่วัดสิงห์ก่อนแรกเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยท่านอยู่พำนักที่กรุงเทพวัดเลียบ
ครับ ครับผม
ซึ่งเราจะมีกุขวยโต้
อ่า
ที่ท่านได้สร้างไว้
อ่า
แต่ว่าพอ
มีพระกุขวยโต้
มีพระกุขวยโต้ครับที่วัดเลียบ
วัดเรียบ
ใช่
พญากายองค์เนี้ยสร้างไว้
ครับผมซึ่ง
พญากายนี่คือหลวงพ่อพญากายนะครับ
ใช่หลวงพ่อพญากาย
ครับผม อ่า
ก็พอท่าน สนิทกันในยุคนั้นเนี่ยพอท่านน้องสาวท่านแต่งงาน ท่านก็อพยพมากับน้องสาวท่านก็คือน้องสาวนิมนต์ท่านมา
ครับผม
อยู่ที่วัดสิงห์
ครับ
พอมาอยู่ที่วัดสิงห์แล้วท่านก็อยู่จนเป็นเจ้าวาด พอเจ้าวาดแล้ว
เดี๋ยว
รัชกาลรัชกาลที่สองเนี่ย
วัดสิงห์เนี่ยอยู่เกิด
มีมาก่อน
มีมาก่อน
มีมาก่อนครับ
หลวงพ่อพญากายมาเป็นเจ้าวาดรูปหรือมาครองวัดรูปถัดมา
ถัดมาครับซึ่งในสมัยหลวงพ่อพญากายเนี่ยเป็นช่วงรัชกาลที่หนึ่งที่สอง
ครับผม
แต่ว่า วัดเนี่ยอยู่ในช่วงอยุธยา
มีมาก่อน อ๋อ
ครับผม
ทำไมหลวงพี่ถึงบอกว่าวัดนี้อยู่ในช่วงอยุธยาศิลปะหรืออะไรมันบอกองค์บอก
ทั้งศิลปะตัวอาคารอุโบสถวิหารลานพระเจดีย์
ครับผม
แล้วก็อย่างวิหารน้อยเนี่ยที่
วิหารน้อยวิหารน้อยนะครับ
จะมีศิลปะเป็นอาคารแบบ ตกท้องคุ้งแบบเรือสำเภา
ตกท้องคุ้งนะครับ
นะครับหรือว่าเป็นเรือสำเภาซึ่งเป็นความนิยมในสมัยอยุธยาในการสร้าง
เนี่ย ฐาน คือเขาถ้าสร้างแบบนี้เขาว่าสวยสุดสมัยนั้น
ใช่ครับ
เนี่ยนะ
แล้วก็เป็นต้นตำรับมาจากในวังอีกแหละ
ครับผม
อย่างปราสาทพระศรีสรรเพชญ์เนี่ย
ครับ
พระศรีสรรเพชญ์ปราสาทในพระบรมมหาราชวังอยุธยาเนี่ยก็จะเป็นท้องสำเภาเหมือนกัน
ครับผมเป็นท้องสำเภาพระอาจารย์ครับสิ่งหนึ่งที่น่า
ใช่
สนใจคือตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ บางทีเนี่ยยุคปัจจุบันเข้าใจว่าที่ใส่กระดูกคน
ครับผม
แต่ไม่ใช่เพราะอะไรครับพระอาจารย์ตรงนี้
คือจริงๆถ้าเล่าเรื่องนี้ก็ยาวอีกแล้วนะครับเพราะว่า
ยาวนิดนึงไม่เป็นไรครับ
จริงๆจริงๆมันเขาเรียกว่ากูบช้าง
กูบช้าง
ครับผม
นี่นะครับลักษณะของกูบช้างนะครับ
ซึ่ง กูบช้างเนี่ยก็จะเป็น ศิลปะแบบอยุธยาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเรายังไม่มีการไฟฟ้า
ครับผม
เพราะนั้น เวลาประกอบสังฆกรรมเนี่ยเขาไม่ได้บวชเฉพาะกลางวันอย่างเดียว
ครับผม
เขาบวชได้ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ ในอดีตนี้ไม่ได้บวชเฉพาะ
ไม่ได้บวชเฉพาะกลางวันอย่างเดียวครับ
กลางวัน ครับ
จะสังเกตได้จาก ในพงศาวดารเช่น สมเด็จพระเจ้ามหาจักรพรรดิช้างเผือก
ครับ
ที่หนีราชภัย ตอนถูกโค่นบัลลังก์แล้วก็ท่านก็เป็นเชื้อพระวงศ์ที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์ได้
สงคราม ครับผม ครับ
ท่านก็หนีเข้าไปพึ่งร่มกาสาวพัก
ครับผมบวชกลางคืนเลย
ทันทีเลยใช่ครับอย่างเงี้ยก็มีให้เห็นปรากฏอยู่ไอ้นี่แต่ว่าไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องบวชกลางวันเสมอไป
นี่นะครับกูบช้างนี้เอาไว้จุด
ครับ
เขาประทีป
ประทีปครับ เป็น แสงไฟที่จะ ให้แสงสว่างในการประกอบสังฆกรรมตอนกลางคืน
ตรงนี้หลวงพี่ทุกวันนี้จะจุดประทีปตรงนี้ตอนเดือนไหนที่วัดนี้
ปัจจุบันเนี่ยที่จะเป็นงานหลักๆของเราก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ครับ
คือวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอัฐมีบูชาแล้วก็อาสาฬหบูชา
อันนี้เป็นจริงๆเอาเทียนมาปักก็จบ
เป็นเทียนก็ได้ครับแต่ว่าเกิดจากว่าพอเทียนในเวลาเราตั้งบางทีด้วยความที่ช่องเรามีจำนวนมาก
ครับ
พอเอาเทียนมาปักปุ๊บละลายก่อน
อ๋อ
ใช่ครับ
ความร้อนละลายเทียนก่อน
ครับผม
พระอาจารย์ทำเป็นแบบอะไรเป็นถ้วย
เป็นถ้วยเนี่ยคือมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมีนะ
อ๋อเป็นถ้วยดินเผาใส่ใส่ไส้เทียน
เป็นถ้วยดินเผานี่มีมานานแล้ว ในรั้วในวังเขาก็ใช้กัน
อ๋อครับผม
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ย จะมีแค่ นิดๆหน่อยๆไม่ได้สวยงามเหมือนเท่ากับในรั้วในวังซึ่ง ก็เคยเห็นปรากฏว่ามีเป็นเครื่องปั้นดินเผาเคลือบอย่างดีก็มีปรากฏให้เห็นอยู่นะครับ
ใน วันสำคัญทางพุทธศาสนา3 วันเนี้ยเราจุดตรงนี้
ใช่ครับ
วันลอยกระทงจุดไหม
เออ ตอนปัจจุบันนี่ยกงานวันลอยกระทงให้กับวัดริมแม่น้ำได้จัดงาน
ไม่ อ๋อครับผม
ครับผม แล้วก็จะมีงานปีอย่างเงี้ยครับแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีก็จะมีครับ
มาจุดฮะเมื่อโอเค
มีการจุดประทีปซึ่งประมาณสัก
อันนี้
3-4 พันดวงแล้วก็ ค่อนข้างสวยสดงดงาม
โอเคนะครับถ้ามาชมในยามค่ำคืน ตรงบริเวณที่เราอยู่นี่เป็นบริเวณอุโบสถกับวิหาร
ใช่ครับ
หลวงพี่วิหารกับอุโบสถเนี่ยทำไมมันเหมือนกันแต่ทำไมดู ใช้งานคนละอย่างกันและอยู่บริเวณเดียวกันด้วย
จริงๆวิหารเนี่ยก็โบสถ์เนี่ยมันตรงตัวอยู่แล้วว่าเอาไว้ประกอบสังฆกรรม
ครับผม
ก็คือบวชพระลงปาฏิโมกข์
เนี่ย อันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือโบสถ์
ใช่ครับ บวชพระลงพระปาฏิโมกข์อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นสังฆกรรมทางพระพุทธศาสนาแต่วิหารเนี่ย
ครับ
ก็สันนิษฐานว่าจะสร้างไว้เพื่อประดิษฐานหนึ่งคือองค์พระพุทธรูปสำคัญ สองคือบางครั้งบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์จะเข้ามานั่งวิปัสสนากรรมฐาน
อ๋อ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยโบสถ์เนี่ยคนก็จะเอาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญไปไว้ในโบสถ์เลย
ครับอันนี้เป็นจุดหลักอยู่แล้ว
อ่า
แต่วิหารน้อยเนี่ยบางทีมีพระที่สำคัญรองลงมา ครับผม
อย่างพระพุทธรูปในวิหารน้อยเนี่ยหลวงพี่พาไปดูนิดหนึ่งครับว่าเป็นอะไรครับ
ได้ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพระพุทธรูปในวิหารน้อยนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้มีกี่องค์
ถ้าจะนับเป็นองค์ใหญ่เป็นพระประธานองค์ใหญ่เลยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5 องค์ครับ
5 องค์
ก็คือพระประธานประจำอุโบสถ
และ
2 องค์ใหญ่ซึ่งจะ หันพระพักตร์ปกป้องทิศ ตะวันออก ครับผม
พระประธานนี้เดี๋ยวก่อนเราเข้ามาพระที่วิหารน้อย
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้นะครับได้เห็นพระประธานชัดเจน ยังไงครับพระอาจารย์พระประธานนี้
พระประธานองค์นี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับผม
สมัยโบราณเขาเรียกหลวงพ่อพูดได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มี ตำราเขาเล่ากันว่าเป็นแต่เสียงชาวบ้านนะครับเล่าสืบๆกันมาว่า
มันต้องมีหลงเหลือความจริงอยู่บ้าง
ครับผม
ยังไงครับพระอาจารย์
เล่าสืบๆกันมาว่า มี ญาติโยมนำภัตตาหารมาถวาย
ครับผม
ครับ เมื่อนำภัตตาหารมาถวายแล้วเนี่ยพอถึงเวลาก็
แล้ว
มาลาภัตตาหาร
ตามปกติ
ครับจากองค์หลวงพ่อ
แล้ว
ก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้ชายนะครับ
ครับ
บอกว่า เอาไป
ทุกครั้งไป
ไม่ทุกครั้งครับครั้งนั้นรู้สึกจะเป็นครั้งที่มีกองถ่ายมาถ่ายทำภาพยนตร์
ครับผม
เรื่องไผ่แดงหรือไงเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ไม่ทันแต่ว่า
ครับพระอาจารย์
พวกกองถ่ายเนี่ยเขาเข้ากันมา3 คน 4 คนมาลา
ที่เราเห็นนี่เป็นพระพุทธรูปเก่าหมด
ภัตตาหาร ครับเก่าทั้งหมดครับ
เคยมีความพยายามขโมยไปไหมองค์นี้ตรงนี้
เคยมีครับเคยมี
ตัดเสียนหรือยังไงครับพระอาจารย์
ตัดเศียรครับ
ตรงนี้นะครับคือ
รู้สึกจะเป็นองค์กลางครับ
องค์กลาง
องค์เล็กกลางแล้วก็เอาไปสำเร็จด้วย
องค์เล็กกลาง เอ้าทำไมอ่ะ
ก็
ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับแต่ว่าเป็นเศียรอยุธยาเหมือนกัน
อ๋อที่เป็นเศียรที่อยุธยานะครับ
ครับเป็นพระอยุธยาที่ไม่ได้ทางวัดไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้หลวงพ่อก็ซ่อมแซมแล้วก็
ครับผม
ให้ช่างชาวบ้านมาประกอบ กลับเข้าเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเศียรนั้นหายไป
คน ทุกวันนี้คนมานิยมขออะไรครับตรงนี้ครับ
จะมาอธิษฐานสิงห์ครับ ยกถิงสิงห์
อ๋อสิงห์ข้างล่างนะครับมีคนขยานว่า
ครับ ยกสิงห์เสียงทายก็คือมาถามนะครับว่า
จะประสบความสำเร็จไหม
เรื่อง การงานหน้าที่การงานเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย จะประสบสำเร็จมากน้อยขนาดไหน
นี่นะครับมาอธิษฐาน
ครับแต่ว่าเป็นสิงห์เสี่ยงทายนะครับคือ
สิ ครับพระอาจารย์
เป็นการถามเฉยๆว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จเนี่ยก็ให้ไปหาหลวงพ่อโตพ่อเพชร
เดี๋ยวเราจะคุยต่อ
เพราะว่า ให้ไปบนขอพรหลวงพ่อแทนนะครับแต่ว่าเป็นการถามว่าเรื่องนี้จะสำเร็จหรือไม่
ครับ ครับพระอาจารย์
นะครับ
เสร็จองค์นี้หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อพระพุทธสิริมาแสนครับ
พระพุทธศิลามาแสนชื่อสามัญชื่อหลวงพ่ออะไร ชื่อเล่น
บางคนเรียกหลวงพ่อดำนะ
หลวงพ่อดำนะครับ
ครับผมแต่ว่า หลายท่านก็บอกว่าหลวงพ่อไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่ <laughs> ครับแต่ว่าบางคนก็
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูพระพุทธรูปในพระอุโบสถ
ครับผม
พระอาจารย์อุโบสถมีสองรูปสององค์
สององค์ใหญ่ครับ
สององค์ใหญ่มีความพยายามในการขโมยเหมือนเดิม
ก็มีการเจาะฐานแล้วครับเจาะฐาน
อ๋อจอฐานหาพระเครื่อง
หาพระเครื่องครับ
ครับผม ที่นี่มีพระกุไหม
มีครับกุที่พระที่มีชื่อเสียงก็ พระยอดธงครับ
มีพระยอดธงใช่ไหมครับที่นี่
ครับผมแต่ว่าความสวยสดงดงามเนี่ยสู้ของวัดไก่เตี้ยไม่ได้
วัดไก่เตี้ย
ซึ่งวัดไก่เตี้ย
วัดไก่เตี้ย สามโคกนี่นะ
ครับผม ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องความสวยสดงดงามของ ศิลปะการจัดสร้างพระยอดธง
สามโคกนะครับเป็นอำเภอที่มีแม่น้ำไหลผ่านฝั่งนู้นก็เป็นสามโคกฝั่งนี้ก็เป็นสามโคกนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่อุโบสถนะครับ อุโบสถจะดูเตี้ยนะครับเพราะว่าเขาถมดินขึ้นมา ในอดีตไม่น่าเตี้ยอย่างนี้นะครับหลวงพี่
เตี้ยอย่างนี้เลยครับ เพราะว่า ด้วยความที่ ตอนผมมาเป็นลูกเณรลูกพระใหม่เนี่ยมันมีการ เทปูนตอนผมมาอยู่เนี่ยมีเทปูน ที่อาสงเนี่ยขึ้นมาจนถึงขอบนู้นนะ
ครับผม
แต่ว่าพอกรมศิลป์มาทำการบูรณะเนี่ยเขาต้องเปิดพื้นปูนซีเมนต์ออก แล้วก็สำรวจว่า
ให้เหลือเท่าเดิม
มี วัดโบสถ์เนี่ยอยู่ในยุคไหน ซึ่งก็เจอ3ยุค
อ๋อ สามยุคเลยเหรอ
ครับผมก็เป็นช่วงยุครัตนโกสินทร์
ครับผม
แล้วก็ช่วงอยุธยาปลายแล้วก็อยุธยากลางซึ่งที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นช่วงอยุธยาตอนปลาย ถ้าเอาตอนกลางมันจะต้องต่ำลงไปอีกแล้วกระไดทางลงก็จะต้องแคบเข้ามาอีก
อืม
ครับต้อ
เป็นสามยุค
งลึกเข้ามาอีก ครับ3ยุค
มีภาพจิตรกรรมฝาผนังไหม ตอนที่พระอาจารย์เป็นลูกเณร
ไม่มีนะครับไม่มีปรากฏว่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เป็นเรื่องแปลก
แต่ว่าในละครเรื่อง อำแดงเหมือนกันในฤทธิ์ ที่สันติสุข
ครับ
กับจินตลาสุขพัฒน์
นานแล้ว ครับผม
มาถ่ายตอนหนุ่มๆสาวๆเลยก็มาถ่ายที่โบสถ์วัดสิงห์เรา
ครับ
แต่ว่าในภาพเนี่ย ด้วยความที่เขาถ่าย2วัด ที่สมุทรปราการที่หนึ่งที่วัดเราที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ถ่ายมันมีมุมที่เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเหมือนกันแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะเขาเขียนขึ้นมาแล้วไปแปะหรือเปล่าอันนี้
ไม่เขา ไม่มั่นใจ
ไม่รับรองนะครับไม่รับรอง
อ๋อครับ
แต่พระประธานก็อยู่ดั้งเดิมอย่างนี้แหละครับโดยเฉพาะองค์ใหญ่
พระอาจารย์พระประธานองค์หลังชื่อหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อพระพุทธรัตนมุนีครับ
ชื่อเล่น
ไม่มีชื่อเล่นครับ
พระพุทธรัตนมุนีชื่อเล่นก็คือชื่อที่เราเรียกทั่วไปว่าหลวงพ่อดำหลวงพ่อใหญ่
ครับผม ครับ
องค์ที่สองหลวงพ่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อปรากฏเหมือนกันฮะ
ไม่มีชื่อปรากฏเหรอครับ
ครับผม
นี่นะครับ มีเคยชำรุดไหมครับพระอาจารย์
เคยชำรุดไหมยังนะครับยังเป็นสภาพดั้งเดิมอย่างนี้
ตั้งแต่หลวงพี่เป็นลูกเณร
ครับผม
ครับผมนี่นะครับ พระอาจารย์วัดนี้อยู่ส่วนไหนของอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีถ้ามาจากกรุงเทพจริงๆปักหมุดมาถึงเจอเลย
ครับผมแต่ว่า ถ้ามาจากทางโซน กรุงเทพนะครับวิ่งมาทางเส้นตลิ่งชัน
ครับผม
ก็มาเส้นราชพฤกษ์
ครับผม
แล้วก็เข้า
สุดราชพฤกษ์เลย
สุดราชพฤกษ์เลยจะมีทางหลวง มามีเส้นทางใหม่ถนนตัดใหม่นะครับเขาเรียกว่า
ครับผม มาถึงนี่เลย
346ก็จะมาถึงตัวจังหวัดปทุมธานี
346 ครับผม
ซึ่งเป็นสี่แยก ร้อยศพเดิมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นสี่แยกสันติสุข
เป็นสี่แยกอะไร
นะครับ
<laughs> สี่แยกร้อยศพเดิมนะครับตำนานนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ครับผม ใช่
แต่ตอนนี้วัดนี้ก็ก่อนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เลี้ยวซ้าย
ใช่ครับ สี่แยกสันติสุขแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะมีไฟแดงเลี้ยวเข้าซอย
ครับผมตอนนี้เนี่ย
ครับผม
วัดที่นี่เนี่ยมาเที่ยววัดสิงห์แล้วไปได้วัดไหนบ้างครับพระอาจารย์
โอ่งมีวัดริมแม่น้ำแม่น้ำนี่
มีวัดไหนที่น่าสนใจไล่เลยมาไล่มาเลยครับ
เยอะเลยครับ ถ้า หันหน้าไปทาง หน้าวัดนะครับถ้าไปทางขวานี่ก็จะเจอ
ครับผม
ขับตรงไปเรื่อยๆจะเจอวัดแจ้ง
วัดแจ้ง
วัดไก่เตี้ย
วัดไก่เตี้ย
วัดชัยสิทธาวาสซึ่งมีพ่อปู่ท้าวพญายมจากเมืองทองมาตั้งประดิษฐานอยู่ที่นี่
ครับ ครับ ครับผม
ย้ายมานะครับแล้วก็
ครับ
วัดบางนาหลวงปู่เสง
หลวงปู่เสงวัดบางนา
ครับ แล้วก็วัดบางโพใน
วัดบางโพใน
วัดหงส์ปทุมาวาสแล้วก็เลยไปถึงตัวจังหวัดเลยก็จะมีวัดอีกเยอะเลยครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม ครับผม คือข้าวัดเนี้ย ไปทางเหนือของ
ครับผมถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายหน้าวัดสิงห์ก็จะเจอข้างๆกันเลย
เลี้ยวซ้าย วัด
วัดสำโคก
ครับผม
วัดสแก
ครับ
วัดตำหนักดอกไม้บางเตยในบางเตยกลางบางเตยนอกซึ่งถ้าเกิดว่ามาเที่ยวสำโคกเนี่ยเฉพาะฝั่งแม่น้ำฝั่งวัดสิงห์เนี่ย9
ที่
วัดเนี่ยวันเดียวจบเลย
ไม่ถึงครึ่งวันก็จบ
ครับผม
ฝั่งนู้นก็มีวัดที่เป็นตำนานไม่น้อยเหมือนกัน
ครับ
เป็นวัดอะไรบ้างครับพระอาจารย์
โอ้ฝั่งนู้นนี่มีทั้งวัดบัวทอง วัดถั่วทอง
วัดบัวทองวัดถั่วทอง
วัดป่างิ้ว
วัดที่มีนกกระจาบนกปากอ่างครับ
วัดไผ่ล้อมครับผม
ไผ่ล้อม วัดอัมพุ แล้วก็มีวัดสวนมะม่วง
ใช่ มีวัดสวนมะม่วงวัดพับมี
วัดพลับนะครับก็
วัดมหิงสารามก็มีครับ
ครับ ก็ยังบางวัดยังรักษาวัฒนธรรมการสวดมนต์อยู่พระอาจารย์วัดนี้ยังสวดมนต์อยู่ไหม
ใช่ครับ ปัจจุบันด้วยความขาดช่วงไป
ครับผม
ก็เลยยังไม่มีการสวดมนต์แล้วก็ยุคหลังๆเนี่ยหาคนพูดมอญก็ค่อนข้างจะยากแต่ถ้าไปที่วัดศาลาแดงเหนือเนี่ยจะยังมีชุมชนที่เป็นชาวรามัญแท้ๆ
ครับผม
แล้วเขาก็พยายามรักษาอัตลักษณ์ความเป็น
วัดอะไรนะ
วัดศาลาแดงเหนือ
วัดศาลาแดงเหนือนะครับยังมีชุมชนมอญที่เข้มแข็งอยู่
ครับ ใช่ครับ
ที่เข้มแข็งหมายถึงว่าเขาเข้มแข็งทุกชุมชนแหละแต่เขายังพูดยังใช้
ใช่ คือยังพยายามรณรงค์ให้ใช้ภาษามอญเป็นหลัก
พูดภาษา ครับผม
ครับผม
ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ